สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ลายพระนายค่ะ ไผ่ลายพระนายเป็นไผ่ใบเขียวนะคะ ลำต้นสีเขียว ช่วงนี้อายุของเขา ยังน้อยอยู่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าลำต้นของเขายังเป็นสีเขียวอยู่ ยังไม่มีลายนะคะ พออายุของเขาเริ่มมากขึ้นนะคะ ไผ่ลายพระนายเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะคะ ที่ลำต้นสวยมาก และตัวนี้เป็นที่นิยมแล้วก็ให้ความสนใจนะคะ ค่อนข้างมากเลย เนื่องจากว่า เป็นไผ่ที่ปลูกใช้ประโยชน์จากลำนะคะ แล้วก็ เนื้อไม้ อ่า แข็งแรงและแกร่งนะคะ ตัวนี้ทางสวนขุดจาก อีกแปลงหนึ่งนะคะมาเพื่อนำมาแยกเง่าแยกโคนนะคะ ไว้ที่สวนใหญ่ พี่ๆหลายท่านสอบถามกับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวนี้ ขุดยก กอมาเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ แบ่งไว้ เพื่อสำหรับลงปลูกเป็นต้นแม่พันธุ์กับทางสวนไว้ด้วยค่ะ เง่าเขาสวยมากนะคะ ตัวนี้ ก็จะเอาออกมาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ทางสวน เพิ่งได้มาค่ะ ยังไม่ทันได้แยกเง่าเลย สำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะ ตัวนึง ตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง สายพันธุ์นะคะ ที่ลำต้นสวยปลูกใช้ลำนะคะ ส่วนมากจะนำไปทำ เฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าทำเป็นบ้านไม้ตัวนี้ จะให้ลาย ที่สวย โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทางสวนจะแยกเง่าชำถุงนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาไว้เลย ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนนะคะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube ค่ะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ